ค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่าน หลังจากที่กลับมาบ้านแล้วเนาะ พี่ก็ไปถอนผักชีค่ะ FC นี่ค่ะผักชีค่ะ นี่ ไปถอนผักชี ผักชีเยอะแยะมากมายเนาะ กินไม่ทันค่ะทุกคน แล้วก็แก่ แก่ก็เยอะมากเลยด้วย เยอะมากด้วย พี่ก็เลยเก็บเอาค่ะ นี่ พี่จะเอารากค่ะทุกคน พี่จะเอารากไว้ใส่ต้มยำค่ะ FC นี่ เพราะว่าอันนี้หญ้า ไอ้รากกำลังอ่อนๆ อยู่ค่ะ เดี๋ยวพี่จะเอากรรไกรตัดเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่ากินไม่ทันนะคะ แต่พี่อยากจะได้ราก เพราะว่าพี่น่ะทำข้าวต้มบ่อยค่ะทุกคน และพี่ข้าวต้มสูตรของพี่ก็จะใช้รากผักชีเยอะมากนะคะ เพราะว่าจะได้หอมๆ เนาะทุกคนเนาะ พี่ก็เลย ไอ้ที่ปลูกผักชีนี่ก็ไม่ได้กินสักเท่าไหร่นะพี่น่ะ พี่จะชอบเอารากค่ะทุกคน เอารากผักชีเก็บไว้ค่ะ และอันนี้เดี๋ยวพี่จะถามเพื่อนว่า ไอ้เพื่อนนะจะเอาผักชีไหม แต่พี่เอาไปให้วันนั้นเป็นกระสอบนั่นเขากินหมดหรือยังเนาะทุกคนเนาะ นี่ค่ะ อย่างงามเลยค่ะ เพราะยังไม่ทันแก่นะทุกคน ถ้ายังไม่ทันแก่นี่ พี่ก็สามารถที่จะเอาเก็บไว้ได้ค่ะ แล้วก็ถอนเนาะ นี่ค่ะ FC พี่ก็จะตัดออกอย่างนี้เลยนะคะ นี่ โอ้ พี่ว่าพี่มีถุงอยู่นะ เมื่อวานนี้พี่เอาถุงมาไว้ตรงไหนวะ เพราะว่าถุงพี่นี่จะไม่ขาดกระเป๋าเลยนะคะ FC เพราะว่าพี่ว่าพี่ถ้าเกิดพี่ไปตกกุ้ง แล้วก็ถ้าพี่ไปเจอไอ้ FC หรือว่าเจอคนไทยด้วยกันเนาะ พี่ก็แบ่งกุ้งให้เขานะคะ FC พี่ก็จะเตรียมถุงไว้เลย ถ้าเกิดเขาเห็นเราเนาะ แล้วก็เขามาทักเรา เราก็จะแบ่งให้ค่ะ แบ่งเอาไปกินเฉยๆ ค่ะทุกคน พี่ก็เลยมีถุงอยู่ในกระเป๋าตกตักกุ้งของพี่ตลอดค่ะ FC นี่พี่ก็จะตัดเอาแบบนี้เลยนะคะ FC เดี๋ยวพี่จะเอาใบไปให้เพื่อน เพราะว่าเพื่อนเขาชอบกินมาก เดี๋ยวต้องโทรหาเขา ป่านนี้เขายังไม่เลิกงานมั้ง หรือว่าเลิกงานแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวพี่จะโทรถามเขาว่าเขาจะเอาใบไหม ระบมเลยค่ะ FC เอ้ย วันแรกไม่ระบม วันที่สองก็ไม่ระบม พอวันนี้ โอ้โห เดินแทบไม่ไหวเลยค่ะ ไปทำงานเดินลากขาเลยวันเนี้ย <laughs> เจ็บขา เพราะว่าแผลมันอักเสบ พี่จะต้องกินในยาแก้อักเสบค่ะทุกคน ต้องกินยาแก้อักเสบสัก 3-4 วันเนาะทุกคนเนาะ โอ้โห ร้อนมากเลยนะตรงนี้ พี่จะนั่งตรงนี้ไม่ได้เลยนะ ปกติเนี่ย พี่จะไปอยู่ตรงนั้นค่ะทุกคน พี่จะไปอยู่อีกฝั่งเนี่ย ฝั่งข้างประตูเนี่ยค่ะ เพราะว่าตรงนั้นจะลมจะมาจากฝั่งนั้น แต่เจ้าพ่อกับลูกนะเขาฝรั่งเนาะ เขาก็จะชอบอยู่ตรงนี้ แล้วมันก็จะร้อนมาถึงหน้าพี่เลยนะเนี่ย นี่ค่ะ พี่ก็จะตัดเอาแต่รากเนาะ เพราะรากมันยังไม่ทันแก่ ถ้ารากแก่แล้วเราก็จะตำไม่แหลกนะคะ มันก็จะเป็นเอ็นๆ เนาะทุกคน เราก็ต้องเก็บรากอ่อนๆ นี่แหละ เก็บเอาไว้ นี่ สวยงามมากค่ะ FC สวยงามมากเลยผักชีนะ ผักชีชอบแบบนี้นะคะ แต่ก็ไม่ได้ชอบแล้งและก็ไม่ใช่ชอบน้ำอะไรเยอะนะ เอ้ย ใช่สิ ผักชีมันชอบน้ำเนาะทุกคนเนาะ ผักชีนะชอบน้ำนะ นี่พี่จะตัดเอาเพราะว่าพี่ถอนมาตั้งเยอะเลยนะเมื่อกี้ เพราะว่าพี่ไปพรวนในไอ้ถั่วเละของเราเนาะทุกคน เพราะว่าไอ้ผักชีอันนี้คือขึ้นข้างถั่วเละนะคะทุกคน ไม่ได้ขึ้นตรงที่พี่ไปเพาะนะคะ ตรงนั้นแก่หมดแล้วค่ะ FC พี่จะเอาไว้เอาเม็ดมัน แต่เม็ดพี่ก็ยังอยู่เต็มถุงอยู่เลยค่ะ เม็ดพี่นะ เม็ดของไอ้ผักชีนะยังอยู่เต็มถุงอยู่เลย แต่นั่นก็ถ้าเกิดว่าแก่ก็ให้อยู่นั่นเลย เพราะว่าไอ้อากาศของประเทศเดนมาร์กเนี่ยร้อน ร้อนมาก ร้อนมาก และก็เวลาเดือนไหนเนาะ ตุลา พฤศจิกา เออ เพิ่งขึ้นเดือนตุลาก็คือหนาวแล้วนะคะ FC เวลาร้อนก็ร้อนจริงๆ แต่ความร้อนหรือว่าช่วงเวลาที่แดดร้อนแล้วก็เขาตากแดดกันนะ มันเร็วค่ะ มันสั้นระยะของไอ้เดือนในความร้อนอะ ฤดูร้อนของเขานะสั้นมากค่ะ FC เดือนตุลาก็เมื่อหลายปีก่อนก็หิมะตกเลยค่ะทุกคน ดอกไม้พี่กำลังจะออก กำลังจะบาน โดนหิมะเลยค่ะ เพราะว่าดอกไม้ของฝรั่งบางดอกนี่มันขึ้นช้า มันขึ้นช่วงไอ้เดือนตุลาก็คือจะบานค่ะ แต่ว่าบานไม่สุดค่ะทุกคน หิมะตกก่อน แต่นั่นหมายถึงว่าหลายปีก่อนแล้วนะคะทุกคน แต่ทุกวันนี้มันก็แค่เย็นค่ะ ไม่ถึงขนาดหิมะตกค่ะ FC หลายปีมานี้มีแต่เย็นลบ เอ้ย ไม่ถึงขนาดลบหรอก แต่ว่าไอ้ก็อากาศก็เย็น และดอกไม้บางดอกนี่ มันก็ไม่ชอบเย็นมากเนาะ มันก็ บานไม่ทันสุด ก็หิมะก็ตกหรือความเย็นก็เข้ามา มันก็หุบไปเลยค่ะ แล้วก็เฉาตายเลย แต่ว่ารากไม่เฉานะคะ นี่ค่ะทุกคน พี่ก็ได้หลายหลายเหมือนกันนี่ค่ะ นี่พี่จะเก็บเอาไว้ใส่ไอ้ข้าวต้ม แล้วก็ใส่ไอ้เวลาพี่จะปิ้งย่างเนาะ พี่ก็ต้องเอาไปไอ้ตำกับพริกไทยเนาะทุกคน พริกไทยกระเทียมแล้วเอาไปคลุกกับหมูค่ะ นี่ค่ะ FC นี่ เยอะแยะมากมาย เดี๋ยวจะถามเพื่อนว่าเขาจะเอาไหม เดี๋ยวโทรถามเขานะคะ FC โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ คลิปนี้พี่ก็จะบอกว่านี่เอาเก็บรากผักชีเยอะแยะเลย เก็บแต่ใบ เอ้ย เก็บแต่รากไว้ ส่วนใบก็จะโทรหาเพื่อนก่อนเนาะ ว่าเขาจะเอาไหม ถ้าเขาไม่เอาก็คือทิ้ง ทิ้งในสวนเลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้ยาก ไม่ได้ หน้านี้ก็คือไม่ได้ขาดผักเนาะทุกคนนี่ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย สวัสดีค่ะ